ครับ วันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊กรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็น S1 สามารถใส่กระสุนได้ 30 ถึง 35 นัด 30 ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ทีเดียว 30 ถึง 35 นัด ใส่เสร็จแล้วก็มีสปริงดึงลงมานะครับ ซึ่งเสร็จแล้วก็ขึ้นไกยิงได้สบายนะครับ ซึ่งลูกปืนนี่ใส่เต็มแม็กได้ 35 ลูก เสร็จแล้วรุ่นนี้สามารถพับได้ พับได้แล้วก็ยืดได้ ยืด สะดวกอันไหนก็ยืดตรงนี้ครับอันนี้ก็พับออกมา เก็บ แล้วก็ข้างหน้านี่สามารถยิงปลาได้สะดวกครับ มีลูกดอกใส่ไว้ตรงกลางนี้ลูกดอก เสร็จแล้วขึ้นไกลก็ยิงได้เลยครับ ลูกดอก ซึ่งรุ่นนี้มีแถมยางยิงให้หนึ่งคู่ ยางยิงได้หนึ่งคู่ก็คือสองเส้น ลูกดอกให้สองดอก แถมลูกดอกสองดอก แล้วก็มีลูกกระสุน100 นัด พร้อมทั้งเลเซอร์ เลเซอร์เนี่ยเลเซอร์อันนี้ มีเลเซอร์ ทั้งชุดราคาพิเศษอยู่ที่ 3,500ช่วงโปรโมชั่น 3,500 สนใจติดต่อ 0808860116 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ